ฮัลโหลสวัสดีครั
สโลสวัสดีครับ
บ ตอนเราเข้าสู่
จู Happy Together ยังไม่มีภาพเหมือนกันในรอบนี้สรุปแล้วก็ยังไม่มีผ่านมาแล้วแบบว่าหนึ่งคลิปในการ
Together <laughs>
React นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดว่ากลับมาในมุมห้องแบบนี้ สองคนแบบนี้
เรา
อย่าคิดลึกไม่ใช่ React
เราไม่ได้มาตั้งกล้องอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราจะมา reaction นะครับ ส่วนเรื่องของท่าทางอะไรนั้นก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ
ใช่ ถูก
กับ HappyTogayther วันนี้ก็จะมาต่อเนื่องจาก Reaction รอบที่แล้วที่เรามา Reaction ที่เป็น First Reaction ของช่องเราของรายการของเรา
ใช่ครับ
นั่นก็คือ
การ React นะฮะ
เรื่อง
การ React Teaser นะครับเป็น
อือหือ
Teaser Official เนาะ
ครับ
ของซีรีส์ Y นะครับ เรื่องนิทานพันดาวนะครับ
นิทานพันดาวนะครับผมแล้วก็วันนี้คือมี เอ็ม วี ออกมาใช่ไหม
ซึ่งผมอ่ะเคยพูดเอาไว้ใน React ครั้งที่แล้วว่าอุ้ยเพลงเพราะจัง
อ
เสียงใครืนะใช่เสียงกันนภัทรหรือเปล่า
ม อันนั้นคือไม่รู้มาก่อนใช่ไหม
ไม่รู้มาก่อน
อ๋อจริงอ่ะ
จริง
ซึ่งคือกันนภัทรเขาก็เป็นคนที่แบบร้องเพลงสไตล์แบบว่าเป็นลูกก่รุงอะไรอย่างเงี้ยเพราะอยู่แล้วนะครับ
ใช ถูก
ดังนั้นเมื่อ เอ็ม วี ออกแล้วนะครับ เรียบร้อยผ่านทาง
อืม
YouTube Channel ของทางจี
ใช่
เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เราก็จะมา
ครับ
reaction กันเลยนะครับว่า
ถูก
เอ็ม วี นี้นะครับจะเป็นอย่างไรอะไรยังไงนะฮะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับทุกคนครับ มันชื่อเพลงว่าอะไรอ่ะ
ยังไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อเพลงว่าอะไร ธรรมดามันต้องมีเสียงแล้วนะ
นี่ไง
มาแล้ว คือเอกลักษณ์กันมากเลยอ่ะ
กัน นภัทร ใช่เขาเป็นสไตล์นี้เราตั้งแต่ The Star
ใช่ มีเสียงคุย
กันนี่เป็น The Star ปีไหนนะ
สิบหกไหมอ่ะ
อืม
เธอไม่เหมือนกับคนที่เคยฝันใฝ่และตัวฉันก็คงไม่ใช่ใคร
นี่ไงฉากที่แบบว่า
คนนั้น
ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเจอ
แต่เพียงได้พบเหมือนเรานั้นเคย
อืม พระเอกน่ะตกหลุมรักนางเอกก่อน
เคยพบเจอในฝัน
ในเห็นไหม
หัวใจฉันเต้น
ก็เหมือนเป็น แบบ story ทั่วไปที่แบบว่ามาเจอ
เป็น story ที่ผ่านเสมอต้น
ใกล้เธอ
กันก็แบบประมาณว่าเฮ้ยมันเคยเจอกันมาก่อน
เสี้ยวนาทีที่ใกล้กับเธอโลกนี้ก็เปลี่ยน แค่มีเธออยู่เคียงต้องการแค่เพียงเท่านั้น
อืมสายตา
ไม่อาจหาเหตุผลของใด
แต่ตอนนี้ ตกหลุมรักนายเอกไปแล้วอะ
ไม่มีสิ่งใดยืนยัน
สไตล์แบบน่ารักน่ารักอะแต่คือพระเอกอะหล่ออยู่แล้วแหละ
ทุกเรื่องระหว่างเรานั้นมันคืออะไร
คมอยู่แล้ว
ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม นั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน
อืม
เคยชอบที่มันเอามาทำเป็นการ์ตูนก่อนเนาะ
หากดาวได้ยินคำ
ใช่
เออ
อธิษฐา
เป็นภาพวาด
หรือว่าหรือว่าใน
นของหัวใจ
ไดอารี่ของ ผู้หญิงคนนั้นมีการวาดรูปด้วยไหม
กี่พันครั้งก็ยังจะขอ
อันนี้ไม่รู้อ่ะต้องติดตามในซีรีส์
ให้ดวงใจ
ยี่สิบเก้านี้น่าจะรู้
ฉันอยู่ใกล้เธอ
เฮ้ยพร้อมเสียงคลุย มันก็เข้าเข้ากับเรื่องดีเหมือนกันนะ
เขา ออกไปไหนอยู่ภาคเหนืออย่างนี้ไง
อืมแบบไม่มีอะไรทำก็บอกว่ามาเป่าขลุ่ยอะไรอย่างนี้เออ
บนดงบนดอย <laughs> คิดดีไม่ได้เลย
เอาอย่าคิดอย่างนั้นสิ
<laughs> เอาเหรอ
อืม คือขลุ่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าฟังฟังแล้วมันรู้สึกว่ามันทำให้เราหวนระลึกถึงแบบความหลังหรือว่าอะไรที่เคยผ่านมานะ
น่ารักอ่ะ คือคุยเนี่ยถ้าอยู่ในเมโลดี้ที่มันแบบว่ามีความสุขมันก็มีความสุขแบบนี้นะแต่ถ้าอยู่ในเมโลดี้ที่มันเศร้าๆก็เศร้าเศร้าไปเลยนะ
อืม แต่ขลุ่ยอย่างเงี้ยเขาเป่าแล้วมันเพราะมันดูไปทางบวกมากกว่า
อืมก็มีหลายแบบทั้งคุยลิบคุยเพียงอ
ที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิมนั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน
อ่าเล่นดนตรีไทยก่อน อืมชักวงชักว่าวสนุกสนาน
หากดาวได้ยินคำอธิษฐา
ก็มันลมแรง
น
คิดดีไม่ได้อีกแล้ว
เออหากดาวให้ดีนะ
ใจ
เออทำไมคนเราชอบบอกว่าจะ
ก็ยังจะขอ
อธิษฐานอะไรก็แล้วแต่ชอบอธิษฐานกับดวงดาวเนาะแปลก
ให้ดวงใจ
ก็
ฉันอยู่ใกล้
ไม่รู้สิรู้สึกว่า
เธอ
ดวงดาวมันมีหลายพันดวง หลายล้านดวงดีมั้ง แล้วแบบ มองไปแล้วเราดูอบอุ่นมันแบบยึดเหนี่ยวจิตใจเราได้อะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
อันนี้ความคิดต้นนะ
หากดาวได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจ กี่พันครั้งก็ยังจะขอ ให้ดวงใจ ฉันอยู่ใกล้
นี่ชอบจังเลยอะฉากสุดท้ายอ่ะ
ตำนานรักผาปันดาว
น่ารัก เออ ไอเตาบ้า
อืม
คือมันเล่า story ได้ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลยนะเนี่ย
อยากดูอีกรอบหนึ่ง ของคุณหรือเปล่าครับ อ่ะกัน กัน
จะมาทำอะไร
กันไปเล่นกับลิศเลยกัน กันอย่ามาแทรกคู่เขากันกันอย่ามาแทรกคู่เขา
<laughs> ล่าสุดไง ในติ๊กตอกไง
ของผมครับเพื่อนวะ
จุ๊บกันเลย อืม
หากดาวได้ยินคำอธิษฐา
ชื่อเพลงนิทานพันดาวศิลปินกัน
นของหัวใจ
นภัทรนะครับทุกคน
กี่พันครั้งก็ยังจะขอ
ก็คือว่าชื่อเดียวกับ ซีรีส์เลย
ซีรีส์เลย
ให้ดวงใจ ฉันอยู่ใกล้เธอ
ให้คะแนนการร้องและความสัมพันธ์ของเพลงแล้วก็ความละมุนของเพลงนี้คือ เก้าจุดห้า เลย อืม
นิทานพันดาว
รอดูเลยเนี่ย
one thousand star the series อ่ะโอเค
รอดูแล้วเนี่ยรอดูแล้วเนี่ย
โห คือเพลงเขาเพราะเพราะ
ใช
เพลงเพ่ราะมาก แต่ว่าจริงๆ ถ้าแบบย้อนไป
ใช่
ตัว teaser แรกที่ปล่อยเมื่อปีที่เมื่อปีที่แล้วประมาณเมษาพฤษภามิถุนาประมาณเนี้ย
อืม
เป็นเพลงของพี่แพทวงเคลียร์
ใช่
จริงๆเอกว่าเอ็กอินกับอันนั้นมากกว่านะ
ถ้าฉันอยู่ตรงนี้
เออ ให้นานกว่าที่เคยมาคือเอ็กอินกับเพลงนั้น
ให้นานกว่าที่เคยมา ให้นานกว่าที่เคย
เออเอ็กอินเอ็กอินกับเพลงนั้นก็
พี่ก็อินกับเพลงนั้นมากกว่า
อาจจะเป็นเพราะด้วยว่าเพลงนั้นเราเคยได้ฟังมาก่อนด้วยแล้วเราเข้าใจแบบ
แล้วก็ชอบวงเคลียร์เป็นพื้นฐานหรือเปล่าเออ
เอออยู่แล้วแล้วความหมายก็ดีแล้วมันเข้ากับ ตัวของ teaser ในรอบนั้นแต่พอโอเคแหละถือว่าดีที่เขามาในรอบใหม่เพราะมันมีเปลี่ยนเรื่องราว
อ่า ก็อย่างที่บอกไปว่า mood and tone มันเปลี่ยนคราวนี้เนี่ยเราจะใช้เพลงเพลงเดิมก็
ใหม่ อืมใช่
คือผู้กำกับกับผู้จัดเขาคงดูแล้วแหละว่ามันอาจจะยังไม่เข้า
อืม อืม
ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นเพลง้นี้ใช
มันไม่ได จี เอ็มที
่
วี ทั้งที
และแบบได้ระดับโอ้โห The Star แชมป์
The Star
The Star เลยนะ
ใช่ครับ
และอย่างกันนภัทรเนี่ยเขาร้องเพลงประกอบละครมานับไม่ถ้วนแล้ว
อือหือ
และที่สำคัญก็คือเป็นคนถ่ายทอดอารมณ์เพลงผ่านน้ำเสียงได้ดีมากๆเหมือนกับเพลงเพลงนี้กับเพลงที่มีชื่อว่านิทานพันดาว
อืม มันเป็นสไตล์แบบออกแบบลูกกรุง
ลูกกรุงใช่เพราะเสียงเขาโทนนั้นอยู่แล้ว
อือหือ อือฮึเสียงเพราะส่วนของเนื้อหาของเพลงเนี่ยก็พูดถึงดวงดาว
ใช
เหมือนแบ่บประมาณว่าบนท้องฟ้ามีดวงดาวแบบโอ้โหแบบหลายพันดวงก็อยากจะแบบประมาณว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนั้น ไปขอพรก็อยากจะให้ดวงดาวทั้งพันดวงอะไรอย่างงี้ทำให้ความฝันหรือว่าคำอธิษฐานของฉันเป็นจริง
คือประมาณว่า
อืม
ก็คือในเนื้อเพลงเนี่ยเท่าที่เท่าที่ฟังเมื่อสักครู่เนาะก็จะเป็นประมาณว่าคนเราเนี่ยเวลามีเรื่องอะไรที่อยากจะวิงวอนหรืออยากจะเกิดให้มันเกิดขึ้นจริงเอาง่ายๆเป็นที่พึ่งพาทางใจอ่ะ
อืม อืม อืม
ก็จะขอจากฟ้าจากดินใช่ไหมแต่อันนี้เราจะขอจากดวงดาวเราเคยได้ยินตอนเด็กๆว่าขอพรจากพระจันทร์
อืม อืม อืม
ขอเก้าขอแหวนขอแหวนทองแดงของมือน้องข้าใช่ไหม
เออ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 
แต่อันนี้ก็คือขอจากดวงดาวก็ล้อกันว่า
อื ม
เวลาสมัยก่อนเราจะอธิษฐานให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยสุขสมหวังเราก็จะพับดาวกระดาษ
อืม
ใช่ไหมใส่ในโหลเอาไว้เอาพันดาวพันดวงก็ที่คำอธิษฐานก็จะเป็นจริงก็เป็นเรื่องนี้เหมือนกันแหละก็เหมือนว่าก็ขอพรจากดวงดาวแต่ไม่ได้พับกระดาษเนี่ยดาวกระดาษเนี่ยแต่ว่าขอจากดวงดาวจริงๆเลยเพราะว่าเขาอยู่ที่ผาพันดาวอยู่แล้ว
อืม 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 อืม
อื ม
ปันดาวปะเออผาปันดาว
อาถาปันดาวอยู่แล้ว ก็มองเห็นดวงดาวนับพันนับร้อยดวงอยู่แล้วก็อธิษฐานไปเลยให้มันเป็นจริงอย่างเงี้ย
อื ม ก็คือแบบว่าเธอไปเป็นครูบนดอย
ใช่
ก็แบบว่าอยู่คู่ดวงดาวคือจะเห็นดวงดาวตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นความหมายของแบบเชิงบวกแหละนะฮะแต่ว่าถ้าฟังความหมายดีๆอีกอย่างหนึ่งนะถ้าฟังนะถ้าฟังเลยเริ่มได้ที่เนื้อหามาเหมือนแบบประมาณว่าเอ้ยในในยะหนึ่งคนที่เขาเป็นอ่าเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่
something สักอย่างเหมือนแบบว่าเขาเล่าว่าเขาเขารักผู้หญิงคนนั้นเลยนะ
ก็ก็ประมาณ
เหมือนเขาเล่าอย่างนั้นนะใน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 เนื้อหาเพลง
เหมือนเขาตกหลุมรัก ตกตกหลุมรักผู้หญิงคนนั้น
คือมันก็อาจจะมีแหละใช่ไหมเพราะเราก็
เอาไม่เอาไม่เอาผู้หญิงดีกว่าตกรักคนคนนั้น
คนคนนั้นเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วผู้ชายคนเนี้ยคือเป็นตัวอะไรนะ
อืม พระเอก
พระเอกกับอะไรนะ
นายเอก
กับนายเอกเนาะพระเอกเนี่ยเขาอาจจะเป็นกลุ่มของเพศที่บอกว่าเอ้ยอาจจะชอบได้ทั้งสองเพศอะไรหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้
คือตอนนี้มันเป็นความลื่นไหลทางเพศแหละ
อืม
ทางเพศแหละ
อืม
นะครับก็คือไม่ได้จำเป็นว่าเอ้ยวันนี้อ่ะต้นกับเอสเป็นแฟนกัน
อืม อืม
เราคบกันแต่วันหนึ่งต้นอาจจะมีแฟนผู้หญิงเออาจจะมีแฟนผู้หญิงหรือว่าต้นอาจจะไปคบกับเอ่อ
อืม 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 อืม
gender ที่เราเรียกกันคุ้นปากว่ากระเทย
อืม อืมสาวเพศสอง
ก็ได้ ใช่นะครับซึ่งก็แล้วแต่จะนิยามไปเนาะแต่ว่าผมมองว่าต้นมองว่ามันก็ไม่ได้เป็นส่วนสาระสำคัญเพราะว่าเรารักกันเรารักที่ตัวตนรักที่จิตใจมากกว่าเรื่องเพศเรื่องเพศ
อืม ใช่ มันก็จะมีอย่างนี้ไงคือเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าอยู่กับใครแล้วมันมีความสุขมัน
อืม
happy เนี่ยนั่นนั่นแหละมันคือความความรัก
ใช่ นั่นคือความรัก นะครับ
งั้นเราจะไม่มาว่าเนี่ยคนเนี้ยคือเขาเป็นเพศอะไรเขาอะไรยังไงใช่
มาตีตราว่าคนนี้เป็นแบบนี้ต้องบอกคนนี้เท่านั้นไม่ใช่นะครับ
ฮะแล้วก็เดี๋ยวรอดูในอ่าตัวของซีรีส์กันต่อไปนะครับ
ถูก
ส่วน Mood and Tone ของ เอ็ม วี เป็นไงบ้าง Mood and Tone
Mood and Tone ของ เอ็ม วี ใช่ไหมครับ
อืม
มันก็จะถือว่าโอเคนะ เป็นการเล่าเรื่องตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนจบเลย
อืม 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 อืม
นะครับ ตอนจบเริ่มตั้งแต่เจอกันได้อย่างไรและ first first impression นะครับเจอเจอกันแล้วก็ถึงตอนจบเลยที่ว่าอ่าอันนี้เท่าที่ฟังมานะ
อืม อืม
ก็เหมือนว่านายเอกเนี่ยก็นับดวงดาวจนครบพันดวงและคำอธิษฐานจะเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จนมาเจอเจอกับพระเอกแล้วก็ได้นั่งซบไหล่กันอยู่ที่ผาปันดาวอ่าอะไรประมาณนั้นแต่จะ
อืม คือความอธิษฐานอาจจะเป็นจริงก็ได้
อาจจะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะสมหวังหรือผิดหวัง
อืม แต่หลายคนเขาอ่านนิยายมาแล้วไง
ก็ไม่พูดไง
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะในการทำเป็นซีรีส์
มันก็มีการดัดแปลงได้ตลอดใช่
ผู้กำกับอาจจะฉีกอะไรก็ได้
อะอย่างยกตัวอย่างเช่นใบไม้ที่ปลิดปลิว
อืม อืม
หนังเรื่องอ่าละครเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิวเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะตัวของนิราเนี่ยต้องฆ่าตัวตายนะ
เขาก็เพิ่มอรรถรสอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปให้น่าติดตามเพื่อไม่ให้ผู้กำกับโดน
ใช่ก็คือแบบไม่ตายอืม โดนประณาม
โดนโดนสาปแช่งอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วสังเกตไหมครับว่าถ้าเป็นละครเกี่ยวกับ
อืม
แอล จี บี ที คิว เนี่ยมักจะไม่สมหวัง
ไม่เข้าใจ
โอ้
ไม่เข้าใจแต่ว่าเรื่องนี้ก็
ถ้าใส่
คิดว่าก็น่าจะไม่ทำให้หลายคนนะครับจะไปเผาตึกจี
ผิดไม่น่าจะผิดหวัง
เอ็ม เอ็ม
ใช่
ถ้าแบบว่าเป็นประมาณนั้นก็อาจจะโดนเผาตึกได้
ใช่
นะฮะผมก็อ่ะเดี๋ยวย้อนกลับมาที่เพลง
ครับ
ภาพสวย
ภาพสวยมวยโทนด
ชอบ ชอบ
ี
ชอบ ชอบความที่บอกว่ากันมานั่งแล้วก็แบบว่ามีความแบบมือแบบทำแบบหล่อๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมร้องเพลงไป
แล้วก็เปรียบเสมือนตัวเอง เป็นผู้หญิงคนที่เขียนไดอารี่
ใช่
ที่มีความรู้สึกเดียวเดียวกันกับอะไรนะ กับนายเอกอะ
อืม
เหมือนไหมเพราะว่าตอนที่เขาถ่ายนะ
คล้าย
คือกันอะจะส่งสายตาที่หวานมากอะมาให้
ๆเสียงก็หวานอยู่แล้ว
มาให้ผู้ชายคนนี้ แล้วแบบว่าเอ้ยพอดูว่า
เออ
เอ้ยมันถ่ายทอดความรู้สึกของตัวเอกคนหนึ่งเหมือนกันนะ จนมาแบบเผยตอนท้ายเห็นไหมที่ถามว่า
อืม
ของคุณหรือเปล่า แล้วกันเดินมาบอกว่าของผมครับ
ใช่ ก็คือว่า
เนี่ยก็อาจจะว่า เอ้ย
นายเอกกับพระเอกถามกันไม่ใช่ของคุณไหมสรุปไม่ใช่
เออ ใช่ แล้วนางบอกว่า
แค่พอจะเป็นของกันจ้ะ
ของผมครับ คือการอาจจะถ่ายทอดอีกหนึ่งมุมของความรักของผู้หญิงคนนั้นที่เขียนไว้ในไดอารี่
พาขวัญ
เออ ก็ได้นะฮะก็ถือได้ว่าคือความรักทุกอย่างมันก็มีมีมีความสุขแหละนะฮะแม้ว่าจะมีอีกคนนึงเข้ามาในชีวิตของอ่าพระเอกคนนี้
ทอฝัน อืม อืม
มัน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 ก็ถือว่าเป็นความรัก
อืม ใช่นะครับ
อืม
โอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็น เอ็ม วี ที่ให้สำหรับต้นให้ เก้าจุดห้า
อือฮึ
นะครับ ขอหักนิดเดียว
เอ่อสำหรับเอกหรอไม่ได้คิดว่าจะให้คะแนนเท่าไหร่แต่ชอบอย่างหนึ่งถ้าสังเกตใน
แค่นั้นเอง อืม
เอ็ม วี ไม่มีคนอื่นเลย
ถูก
เล่าเรื่องแค่สองคนนี้
และก็เป็นการเล่าเรื่องที่ดี เชื่อมเรื่องตั้งแต่อย่างที่บอกไป
อืม
ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลยทีเดียวเชียว
อืม อืม ตอนจบ happy แหละเชื่อ
อืม
ไม่ได้เผาตึก
ก็หวังว่าไม่ได้เผาตึก
ไม่ได้เผาตึก ไม่ได้ไปสาปแช่ง ไม่ได้ไปถล่มแฟนเพจ
ถ้า ถ้าเกิดว่าทำให้สมหวังกัน เดี๋ยวเราจะไปซื้อของที่ระลึก ที่ตึกเลย
<laughs> อ่ะติดตามกันนะครับผมก็ขอบคุณครับที่รับชม
เออ
เดี๋ยวติดตามซีรีส์เดี๋ยวซีรีส์ on air วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้
ใช่ครับ สองช่องทางด้วยกันนะครับ ก็คือช่องทางแรกนะฮะ จากช่องทาง จี เอ็ม จี เอ็ม เอ็มยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าช่องยี่สิบห้า
นะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที หรือว่า สองทุ่มครึ่ง
ครับผมแล้วก็แบบเราไม่ใช่แบบเราจริงๆจริงๆเอ็กซ์สามารถดูสดได้แต่ว่าต้องรอคุณต้นเขา
ใช่ ผมทำงานไงอืม
เพราะเขาร้องเพลง เดี๋ยวเราจะมาดูย้อนหลังนะฮะ คือไม่ใช่ย้อนหลังเพราะว่าเป็น rerun ผ่านทาง ไลน์ ที วี สี่ทุ่มครึ่งนะครับผมก็ในแต่ละวันนั้นเนี่ยเราจะมา reaction ด้วย
ถูกต้องครับ
นะครับคุณยังก็ฝากติดตาม reaction ของ X แล้วก็ต้นนะครับ ผ่านทาง HappyTogayther นะครับ ทาง Channel นี้ ที บี XXXMAGIC นะครับ ผมยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมหรือว่าถ้าใครมีอะไรมีคอมเมนต์เนาะ
อืม
ก็มา
มาพิมพ์บอกได้นะหรืออยากจะให้แบบว่าเราทำคอนเทนต์อะไร
พิมพ์มาพูดคุยมาเมาส์มอย
react อะไรก็บอกได้เช่นเดียวกันนะครับ
อืม ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งด้วยนะครับผมแล้วก็ในแฟนเพจ อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจด้วยนะครับกับแฟนเพจ Happy Together นะครับผมวันนี้ต้นแล้วก็เอกนะฮะต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ
ใช่ครับกับแฟนเพจ Happy Together มีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ